ถ้ายิง ad แล้วไม่มีคนซื้อ คุณคงพบปัญหานี้กันอย่างมากใช่ไหมคะ เพราะหลังจาก Facebook มีการปรับระบบการเข้าถึง หรือยอด reach ลดลง ซึ่งก็ส่งผลกระทบอย่างแรง เพราะทำให้การเปิดเพจเพื่อขายของออนไลน์ประสบอุปสรรคมากขึ้น โดยผลกระทบที่ว่าก็คือทำให้คนมองเห็นร้านค้าน้อยลง และที่หนักเลยก็คือทั้งที่เราจ่ายค่ายิง ad ไปเท่าเดิม หรืออาจจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำคนก็ยังเห็นน้อยอยู่ดี วันนี้ชมจะมาเจาะ 3 ปัญหาที่พบบ่อยจากการยิง ad โฆษณาใน Facebook แล้วไม่สามารถสร้างยอดขายได้ มีอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ 1. สินค้าและเพจไม่น่าสนใจ คุณต้องทำสินค้าและเพจของคุณให้น่าสนใจและมีความน่าเชื่อถือก่อน จากนั้นค่อยยิง ad แล้วคุณก็ต้องดูว่ายอดไลค์ของคุณมีเยอะพอไหม ในเพจมีคอมเมนต์รีวิวคึกคักหรือเปล่า บางเพจขยันโพสต์มากแต่ไม่มีลูกค้ามาเม้นเลยเงียบเป็นป่าช้า แบบนี้ลูกค้าคนอื่นเข้ามาเห็นคงไม่อยากซื้อ เหมือนกับคุณเข้าร้านอาหารแล้วโต๊ะว่างทุกโต๊ะ คุณก็คงหวั่นๆแล้วว่ามันจะอร่อยไหมเนี่ย นี่แหละใช้หลักการเดียวกันค่ะ 2. กลุ่มเป้าหมายไม่ตรงกับการยิง ad โฆษณา เป็นอีกปัญหาที่น่ากลัวมาก มันหมายถึงการที่คุณจ่ายค่ายิง ad ออกไป แต่ไม่ได้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง ทางแก้ไขก็คือ คุณต้องตรวจสอบกลุ่มเป้าหมายที่เลือกในการยิง ad โดยเฉพาะช่วงอายุเมืองและที่อยู่ และรวมถึงความสนใจของกลุ่มเป้าหมายด้วย 3. ภาพและคอนเทนต์ไม่ดึงดูดมากพอ ข้อนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คุณพลาดไป เรื่องการเลือกรูปไม่ได้มีเทคนิคตายตัวเสมอไป แต่เท่าที่ทำกันมาได้ผล คือภาพและคอนเทนต์ที่ดึงดูดคนในด้านอารมณ์ ก็มีส่วนช่วยเรียกความสนใจของคนดูเพิ่มขึ้นค่ะ หวังว่าปัญหา 3 ข้อนี้จะช่วยให้คุณนำไปปรับใช้ได้นะคะ และถ้าคุณบอกว่าคุณทำตามที่ชมแนะนำทุกอย่างแล้วมันไม่ work ชมก็ต้องขออภัยด้วย ชมก็ไม่ได้เก่งการตลาดอะไร ชมก็แค่มาแชร์วิธีที่ชมทำแล้วมัน work วิธีนี้อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนก็ไม่เป็นไร ถือว่าอย่างน้อยคุณก็ได้เรียนรู้ว่าวิธีของชมมันไม่โอเค งั้นคุณก็ไปติดตามคนอื่นแทนละกันเนาะ การทำการตลาดบน Facebook ให้มีประสิทธิภาพให้ได้ engagement เยอะ หากต้องการยิงโฆษณาอย่างเดียว ก็จะต้องหมั่นศึกษารายละเอียดกฎข้อบังคับต่างๆ ให้ครบถ้วน เพื่ออย่างน้อยที่สุดก็อาจจะช่วย save ค่าใช้จ่าย เพื่อให้คุณไปทุ่มเทเรื่องอื่นแทน ดีกว่าจะละลายเงินกับการยิง ad ที่ไม่ได้ผลค่ะ และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้ดี กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้ชมหน่อยนะ